วันนี้ผมจะมาสอนโหลด mod ภาษาไทยเกม Outlast ก็สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่ยังติดตามผมกันอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด mod ภาษาไทยเกม Outlast ผมแน่ใจว่าต้องมีคนไม่เก่งภาษาอังกฤษกันบ้างแหละ เราจะเล่นเกมในเรื่องของเกม Outlast กันนะ โดยเราจะเข้ามาทางเพจเกมถูกบอกด้วย V2 โดยคนพัฒนา mod เนี่ยก็คือ Noob Translate นะครับ เราก็ขอโหลดของลิงก์พี่เขาเลย นี่มันจะได้เป็นไฟล์ RAR เริ่มโหลดปุ๊บ ของพี่ไม่ได้ตั้งให้มันแสดงเนาะ มันจะไปอยู่ในส่วนที่เราเก็บไว้ เห็นไหม Outlast ปุ๊บ แล้วก็ย้ายมา เก็บไว้ในส่วนของไดที่น้องอยากวางปุ๊บ แล้วเราก็แยกไฟล์ที่นี่เลย เมื่อเราแยกไฟล์เสร็จแล้วจะได้เป็นไฟล์นี้ เขาก็จะสอนวิธีติดตั้ง วิธีติดตั้งก็คือเปิดโฟลเดอร์ที่ลงเกม Outlast แล้วก็ Copy โฟลเดอร์ไป จากนั้นในไฟล์ mod Outlast ไปวางทับกับ OL Game ของเกมในเครื่องคุณได้เลย หมายเหตุแบะช่างมันเถิดเราทำกันเลยแล้วกันอ๋ออย่างแรกเราก็เปิดไฟล์ที่เราเก็บไว้เกม Outlast เปิดได้ไหมปึ๊บไฟล์เกมเราไปเก็บไว้ไหนวะเราไปเปิดใน Steam ไปที่คลัง กดไปที่เปิดโฟลเดอร์ภายในเครื่องปึ๊บเราได้มาแล้วเห็นไหม OL Game แล้วก็ไปเปิดไฟล์ของเราไฟล์ที่เราแตกไฟล์มาแล้วนี่ก๊อปไปเลย Ctrl C แล้วก็ไปเปิดของไฟล์เกม Ctrl V ปึ๊บมันจะถามขึ้นมากดเรียบร้อยมันได้ทับไปแล้วเราก็น่าจะเป็นอันเสร็จสิ้น ลองไปเปิดเกมกันเลย อย่างแรกปิดโคมก่อน แล้วก็ไปเปิดเกมกัน เปิดเกมขึ้นมา ดูซิว่าผลจะสำเร็จไหมโอ้ได้ภาษาไทยมาเลยโอ้ไหนเราลองเริ่มเกมไหม ก็ถือว่าดีนะ ภาษาไทยไม่ได้แย่มาก ไหนตั้งค่าตัวเลือก ภาษาไทยก็จะแตกๆนิดนึง แต่ก็ใช้ได้ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไง เราจะลองเล่นเกมจริงกันเลย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย เพราะช่องพี่ก็ใกล้ถึงละอีกนิดนึง บ๊ายบาย